สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ เอ่อมาย้อมไหมเหมือนเดิม ป้ายาได้สีใหม่มาเนาะอ๋อ มี มีท่านถามมาว่าในกะละมัง เอ่อทำไมน้ำขุ่นเนาะ คือป้ายาจะใส่น้ำยาก่อนเลย บางบางบางส่วน แต่นี้ยังไม่ใส่นะ ใส่ไหมฮะน้ำ ก็คือ การที่เราใส่น้ำยาล้างจานลงไปบางส่วนก่อน เพื่อ เพื่อให้ เวลาเราเทสีลงไป สีมันจะละลายเร็วเนาะ ก็เลยใส่น้ำยาไปก่อนบางส่วน เสร็จแล้วเวลา เวลาเรา เทสีลงไปก็เลยใส่ให้ดูเล็กน้อยเนาะคือใส่ไปบ้างแล้ว วันนี้เรามาย้อมสี สีน้ำเงิน น้ำเงินรอแยลค่ะ เป็นน้ำเงินรอแยล ผสมสองสี น้ำเงินรอแยลใช้ ใช้สองซอง ใช้ใช้สองซองกับสี อ่า นี่เป็นสี สีน้ำเงิน เป็นสีน้ำเงิน แต่ใช้นิดเดียวใช้ประมาณครึ่งซอง หรืออาจจะน้อยกว่านั้นถ้าเราจะเอาให้แบบ อ่อนหน่อย แต่ถ้าเราต้องการให้เข้มนิดนึงเราก็อาจจะประมาณว่าเกินครึ่งก็ได้อะ แต่นี่ป้ายาใช้ประมาณครึ่งซอง เนาะกับสีน้ำเงินรอแยลสองซอง เป็นสีน้ำเงินรอแยลใช้สองซอง เราละลายสีให้ละลายเร็วก็คือน้ำยาล้างจานนี่แหละ เพื่อให้สีมันไม่จับตัวเนาะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินประมาณประมาณครึ่งซองหรือว่า ถ้าเราอยากได้อ่อน เราก็จะลดก็ได้อะลดจากครึ่งซองเป็นไม่ถึงครึ่งก็ได้ หรือเราจะ เกินครึ่งก็ได้อะก็ประมาณนั้น นี่ป้ายาใช้ครึ่งซอง น้ำยาล้างจานก็คือ ใส่เพื่อ ละลายสี ถ้าใส่เยอะมันก็จะ เวลาย้อมมันจะไม่ คือสีมันไม่จับตัวนะมันจะทำให้เราย้อมได้สม่ำเสมอก็เลยจะใส่เยอะหน่อย ตัวนี้ น้ำเงินรอแยลถ้าเราย้อม ตัวเดียว ถ้าเราย้อมตัวเดียวมันก็จะเป็นสี สีฟ้า สีฟ้าเข้มๆไงอมน้ำเงินเล็กน้อย แต่ถ้าเราผสมน้ำเงินลงไปประมาณครึ่งซองต่อ สี สีรอแยลสองซอง มันจะได้เป็นสีน้ำเงินที่สดนะ ใสเลยอะสวยมาก ป้ายาจะใช้สูตรนี้ สองซองใช้กับ สองซองอ่า ใช้กับไหมทอได้ สองเมตรหนึ่งผืน ผ้าสองเมตร ประมาณนั้นแต่ถ้าเราจะใช้ หนึ่งหัวสัก สองผืนเนาะสมมติว่าเราใช้ สี่เมตรเราก็เพิ่ม เพิ่มจาก สองซองเป็นสี่ซองบวกกับสีน้ำเงินหนึ่งซองก็ได้ มันก็จะออกมาประมาณเท่าๆกัน สีตัวนี้ จะใช้น้ำร้อนแช่ไม่ต้องต้มเนาะไม่ต้องต้ม ใช้น้ำร้อนแช่เพราะว่ามัน มันเป็นสีที่ อ่า ล้างไม่ออกเนาะล้างยาก สะท้อนแสงเนาะทำให้มองเห็น เส้นไหมไม่ค่อยขาว เป็นผ้าป้ายาจะทำผ้าไหมสองสีเหมือนกันเพราะว่า อ่ามันจะไม่ค่อยมีขั้นตอนเยอะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็น เป็นสีที่ อ่าคนอายุน้อยก็ ก็ใช้ คือเขาชอบพูดว่าผ้าไหมเป็นสีของคนแก่ เป็นสีสีของคนแก่ผ้าไหมแบบ แบบโบราณเรียกสีแบบโบราณ จะเป็น สีแบบคนแก่ แต่ป้ายาทำสองสี คือขาวกับน้ำเงินขาวกับแดงอะไรประมาณนี้ขาวกับฟ้าแล้วแล้วแต่ว่าสี สีที่เราย้อมเป็นสีอะไรเนาะอ่อนแก่แล้วแต่แต่ว่า จะใช้สองสีคือกับสีขาว ส่วนใหญ่จะเป็นขาวสองสีสีขาวน้ำเงินขาวแดง มันจะเป็นสีที่ คนอายุน้อยชอบใช้ค่ะคือ วัยรุ่นก็ใช้ได้ คนอายุมากก็ใช้ได้ค่ะ มันเป็นสียอดนิยมยุคในยุคนี้เนาะใช้ได้ทุกคน ถ้าเป็นสีออกแดงออก ดำออกแดงออก คืออะไรสีเม็ดมะขามเนาะเป็นสีโบราณ หลายคนก็จะพูดว่าใช้ได้เฉพาะคนแก่เป็นสีคนแก่ แต่นี่เป็นสีวัยรุ่นนะวัยรุ่นใช้ได้ ใช้ได้ทุกวัย เนาะเป็นผ้าสองสี เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นสองสีค่ะ ตรงนี้ก็ตำสัก สักสิบนาทีนะให้นานหน่อย เพื่อให้สีมันเข้าดี ถ้าเราตำได้เข้าข้อดีนะสวยอะผ้าทอมาก็จะสวย แต่ถ้าไม่ค่อยเข้า อ่าเวลาทอมันจะเป็น สีขาวเส้นใหญ่ๆมันไม่ค่อยสวย ป้ายาจะไม่ใช้มือขย้ำจะใช้ประมาณนี้ ไม่ต้องไปขย้ำโดยตรง ตำไปเรื่อยๆมันก็เข้าเองแหละ กลับบ่อยๆเพื่อให้ทั่ว ก็ ถ้าเรา เราตำได้ทั่วแล้วคิดว่าน่าจะ น่าจะเข้าดีแล้วเนาะเราก็เอาน้ำร้อนมาแช่ น้ำเดือดๆเลยนะเอามาเทลงเลย เทลงเลยแล้วก็แช่ไว้สัก สักห้านาที เราก็เอาออกจากสี เอาไหมออกจากกระมังสีนี้แล้วก็ไปใส่ในครุถังก็ได้ ใส่ในครุถังก็ได้แล้วก็เราก็ เอาน้ำร้อนอ่า น้ำร้อนเทลงอีกครั้งหนึ่งเนาะ เอาน้ำร้อนเทลงอีกครั้งหนึ่งแช่ไว้อีกสักห้านาที แล้วเราก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ใช้ได้เลย บางคนเขาจะใช้มีแบบ ใส่ เขาเรียกน้ำข้าวหรือเขาเรียกอะไรอะ ใส่กับแป้งมันเนาะแต่ป้ายาไม่ใช้ค่ะมันจะทำให้ มันจะทำให้ เอ่อ ผ้าไหมเราทอมาแล้วเนื้อมันจะกระด้างนะ แต่ถ้าเราไม่ใช้เลยเรา ล้างสะอาดแล้วก็ตากเลย ผ้ามันจะนิ่มทอออกมาแล้วนิ่ม เวลาไปอาบน้ำยาแล้วเนี่ยผ้ามันจะนิ่ม ค่ะก็ ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปเอาน้ำร้อนมาแช่ พอเราเทน้ำร้อนแล้วเราก็ คนๆเพื่อไม่ให้มันเป็นก้อนเนาะ ค่ะก็จะประมาณนี้แล้วก็ทิ้งไว้สัก ไม่ถึงห้านาทีก็ได้สักสี่สักสามสี่นาทีเนาะประมาณนั้น แล้วก็ เอาไหมออกจากน้ำน้ำสี พอเราออกจากน้ำสีเราก็ใส่ถังอื่นก็ได้หรือเทน้ำสีทิ้งเลยก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะเอาน้ำร้อนมาเทอีกรอบหนึ่งเพื่อแช่ทิ้งไว้ อีกสักสี่ห้านาที เนาะเดี๋ยวรอสักครู่ ค่ะได้สักห้านาทีเนาะ สี่ห้านาที แล้วก็ออกจากน้ำสีเลย แล้วก็ใส่ ภาชนะอื่นเลยก็ได้ ใส่ในถังแล้ว เราก็เอาน้ำร้อนมาเทใส่อีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็คนๆแล้วก็ทิ้งไว้สัก ห้านาที เสร็จแล้วมันก็จะ สีมันก็จะ ได้อย่างที่เราต้องการเนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ร้อนนะ เป็นสีน้ำเงินอ่อนน้ำเงิน สวยค่ะสวยปยาว่ามันสวยมากเลย ค่ะก็ เอ่อ ขอลงคลิปก่อนเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปล้างน้ำให้สะอาดเลยแล้วก็ตาก ค่ะก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตาม ให้ปยาด้วยเนาะ จะเป็นกำลังใจในการที่ทำคลิปอื่นต่อไปเนาะปยาก็จะพยายามหาสี ผสมที่มันออกมาแบบสวยคือทำแล้วอะ ทำเป็นผ้าแล้วเอาไปทอแล้วเห็นว่าสวยก็เลยเอามาทำคลิปเนาะ ค่ะก็ ประมาณนี้เนาะขอบคุณมากค่ะที่รับชมทุกท่านเลย ขอบคุณมากๆค่ะ ขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ